อ่ะเราก็มาเริ่มกัน
ไกด์ของเราซื้อขนมมาฝากค่ะ
เรา โอ้โห
บอกว่าให้แบ่งกันคนละครึ่งเด็กๆเด็กสองคนนี้เดี๋ยวจะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะหิว <laughs> มัวแต่ถ่ายคลิป
<laughs> นู่นนู่นเรียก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  <laughs> คุณพี่กินเลยค่ะคุณพี่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องดูก่อนว่ามันคืออะไรคุณพี่ให้อะไรเรากินเหรอ
นี่อ่ะ
ไก่
ไก่อ่ะนี่อ่ะ
อืมไก่
พี่กินอันนั้นนี่พวกพวกหนูกินอันนี้
อ๋อ เราเรา เรากินคนละครึ่ง
พวกหนูกินอันนี้
อืมเรากินคนละครึ่ง
พี่กินอันนั้นอันนั้นของพี่
ขอบคุณค่ะคุณพี่
เออเออ ครึ่งหนึ่งมากไปสำหรับพี่
เอออ่ะวางไว้ก่อน
วางไว้นั่นก่อน ฝากไว้กับพี่
อ่ะเอาพี่กินไม่หมดเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยให้เรานะคะคุณพี่โอ้คุณพี่น่ารักมากไปเข้าคิว
อืมขอบคุณค่ะ
เนี่ยโอ้ยแบ่งปันค่ะแบ่งปัน
อืมอร่อย
แบ่งปัน อร่อยมากใช่ไหม
ไก่
ไก่อะไรคะ
ขนมปังไส้ไก่
อือฮึ อืม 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 อร่อยมากคุณพี่อร่อยจริงๆอย่าเพิ่งแบ่งให้เพราะว่าน้องน้องยังเยอะ
มันมากไป
มันมากก็เก็บไว้คุณพี่
พี่นั่ง
อืม หล่นระบูดระวาดเลย อาหารที่นั่งไปคุณพี่ปะ อืม ขนมปังไส้ไก่ อืม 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 เราก็วนๆกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ข้าวต้มก็ยัง ข้าวต้มก็ยังแน่นเอียดอยู่เลย คุณพี่ก็ไปซื้อขนมปังไส้ไก่มาให้กินอีก <laughs> อร่อยมากหมูเยอะเลย ขอบคุณค่ะ อืม เป็นไงบ้างคุณ
แซ่บอีหลี
อืม
อีหลีเหรอแต่จะซื้อมาอีกเด้อ
โอ้ย
ไม่ช่วยกินแล้วกินไม่ไหว
อืมเอาละ ให้คุณพี่เขามีความสุข สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เรามา เขาเรียกเรามา ให้บุญรับบุญกันและกัน นะ เรามาให้บุญมารับบุญกันและกัน อืม เรามาจัน จันโรงจิตใจ เรามาเพิ่มพลังความสุข อือฮึ ถ้าหากว่าถ้าใครมีความทุกข์ก็ ก็ให้มาดูดอกไม้ ให้มาดูธรรมชาติ อืม ถึงเราจะไม่ได้มาที่นี่ก็ไม่เป็นไรจ้า
ชื่อเขา ค่ะ โกแม็ก
อืม
พันนี้นะคะพันนี้ อันนี้ดอกสีชมพูก็มีชื่อนะคะ
อืม อันนี้ดอกสี
ค่ะ Happy Spring
แดง แดงส้ม แดงส้ม
คนที่เขาชูคอก็ชูได้ คนที่เขาก้มเขาก็ก้มนะคะเนี่ย
ก็ว่าไปนะเนาะ
อ้าว
อันนี้ก็ชื่ออีกชื่อหนึ่งนี่
อันนี้ก็มีชื่อ
ชื่ออะไร
อันนี้ก็คือ ทูทูลิปค่ะเป็นภาษาฮอลแลนด์นะคะ
ชื่อ ชื่อดอกทิวลิปเด้อ นี่ก็ อืมเขาก็มีเชือกเดียวกันไว้ ไม่นั่นคนก็สลอสอตำเข้าไป ให้ใกล้ที่สุด
น้องขวัญพันธุ์ น้องขวัญพันธุ์ช่วยพี่หน่อย แข็งมาก มากสำหรับพี่
เชือก
มีคนต้องการความช่วยเหลือ
อ่ะคุณ
ยกไม่ไหว โอ้ทำไงหนูจะหนูจะกิน มอนขอบคุณค่ะนั่นของไอพีบอก
<laughs> อย่าเรียกละออนะละออขอปฏิเสธ ป้ายจ้า ป้ายป้าย ป้ายไม่ป้ายก็หลงคือเก่าแล้วแกเออนี่มาที่ กระท่อมน้อยหอยสัง เป็นกระท่อมที่สวยงาม ทิวลิป นี่กำลังถ่ายชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งที่เป็น รักมั่นนิรันดร ชีพสลายไม่คลายรัก เธอ รักมั่นนิรันดร มั่นนิรันดรจ้า รักมั่นนิรันดรเด้อ นี่ก็เป็น อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งจ้า อีกมุมหนึ่งที่เป็น เอ่อบ่อน้ำนี่เป็นบ่อน้ำเด้อบ่อน้ำ แล้วเป็นที่เอ่อขายของที่ระลึก ขายของที่ระลึก อืมแล้วก็มี ดอกทิวลิปมีคนมาดูแน่นอน เออ sorry sorry เอา sorry มีมารยาทต่อกันเด้อ ชนกันเลยตึบระซับก็ sorry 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 กันเด้อ อือหือ นี่เลยต้องมาต้องมาต้องมาหาเขา มาหาเขาเลยสุดนี่ อืม อืม ดอกดอกใหญ่จริงๆ ดอกนี้ก็นี่นี่เข้าไปนู่นนู่นนู่นแต่ละคนก็จ้องมองไป นี่ก็เป็นที่ที่ ดอกนี้ก็ สวย สวยสถาน สวยสถานใจเลยแหละ ไปเราไปหา คุณพี่ลักษณากันดีกว่า นั่งอยู่ตรงนู้น ย้อนรอยถอยหลังไป แต่ละคนก็ต่างคนจ้อง มองหาความงาม จะเอาความงามของสีอะไร เหลืองขาว แดง เหลือง ช้าช้าคุณครู ขาช้าช้าเพื่อนบอกว่าเร็ว <laughs> ดิฉันก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้เป็นแปลงนี่เป็นแปลงผสมด้วยจ้ะ เป็นดอกผสมดอกผสม ดอกผสมดอกผสมสวยงาม แต่ข้างข้างในนู่นก็ ผสมเดียวเบิ้ง สีเดียวเดียวก็มีจ้ะ เดียวได้ สีเดียวที่มันเดียวได้ นะ มันก็อยู่ที่เราจะวาด จะแพนกล้อง แพนแปลว่ากระทะกระทะแปลว่าแพน
Joy to the world,
<laughs> ฉันก็ว่าไปนะ นี่จะให้ดูดอกนี้งามงาม
earth
เหมือนสาวน้อยแรกแย้ม สาวน้อยแรกแย้มแก้มประชด
prepare him
หมดจดโอ้ซูม
and nature
ดูไม่ชัดเลย
and
ไม่ยอมไม่ถ่ายสั้นๆดอกนี้
nature sing, and heaven and heaven and nature
ดอกนี้ก็ไม่ยอม ทำไมไม่ยอมล่ะเธอ
Joy to the world,
ก็ยอมกันจักหน่อยก็ยอมยอมกันจักหน่อยก็ไล่
Let earth receive her King.
<laughs> ไปบ้าน
Let every heart prepare him room.
ไปบ้านเลย
And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.
อืม ถ่ายแล้วถ่ายอีกแล้ว ก็ไปไหนละหมู่กัน
Nur nicht mehr, nicht ziehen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 . Ich habe noch nie gehört, dass er mag. Ich heiße aber Papa.
สวยงาม พามามุมนี้จ้าตรงนี้ เราเดินเข้าไปได้จ้ะ ดอกสีเนี่ยก็เพิ่งเคยเห็น ปกติก็จะเป็นเหลืองเข้มๆ อันนี้ออกเป็นสีส้มสีโอรส ไม่ใช่เหลืองอ่อนเนาะ อืม นี่ก็ อืม ชื่อดอก ดอกอันเนี้ยนะชื่อชื่อนี้ชื่อเขาเด้อ อ่านออก ฉันอ่านไม่ออกหรอก อยู่ไกล อยู่ไกลเด้อ ไม่ใช่อ่านไม่ออกเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลอ่านไม่ได้ <laughs> โอ้เป็นไง คักเนาะคักเนาะ คักแท้ๆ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 คักอีหลีคักอีหลอ เออเทวดาฟ้าดินเด้อขอบคุณหลายๆคนที่ทำ ที่มีเทวดารักษาคุ้มครองก็ อืม ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเมื่อกี้เราไปมาแล้ว เราก็เลยมาฝั่งนี้มาถ่ายฝั่งนี้ให้ดู เออ นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งของทิวลิป ความสุข ความสุขที่เรา หาได้จาก เสกสรรปั้นแต่ง เสกสรรเสกสรรปั้นแต่ง ยูทูบเบอร์ว่าสั้น แต่นี่ก็คือภาพที่ ผู้ที่ สวนนี้ก็เรียกว่า keukenhof สวยที่สุดในโลกอะปะ ก็มีหลายที่ จะบอกได้เลยว่าสวนนี่ สวยจริงๆ เราอสาวปอพานเนี่ยก็มา สามสี่ครั้งแล้วแกเอ้ยมาแล้วก็มาอีก อือฮึ มาก็ จันจิราสาวใต้ในเมืองเบียร์ ครั้งนี้ก็เป็นการมาครั้งที่สอง กับสาว สาวใต้ในเมืองเบียร์ สองหรือสามสองเนาะสอง มาอีกมาแล้วมาอีกแก อันนี้กำลังกำลังรอ อีกละลอกหนึ่ง รออีกละลอกหนึ่ง เก่าไป ใหม่มาจ้า ชื่อของเพื่อนชื่อว่า นาซีซุส คือชื่อเด้อ อ่าไปไวๆ แม่บิน อย่าไวหลายแม่บิน อืม นะไป เราก็ไปอีก เราก็ไปอีกที่หนึ่ง ที่ตรงนี้ก็ยังมีให้พวกเรา ได้ถ่ายได้ทำได้ชมกัน เอียง เซลฟี่ก็แกเอ้ย เดี๋ยวก็หันหน้าหันหลัง แกไม่ต้องหันให้ฉันดอกเดี๋ยวฉันหันเองโอ้ยเซลฟี่ก็รู้แกก็ต้องรู้ใจฉันเบิ่งเลย รู้ใจฉันเถอะแกก็จะต้องหันไม่ต้องหันให้ฉันหรอก เพื่อนที่ชมอยู่เขาจะเวียนหน้า อยู่ดีมีแซบจ้า ที่ที่ขายขายขนมปังเมื่อกี้นี่ ขนมปัง ข้างบนก็มี ข้างบนก็มีข้างบนก็มี ข้างบนก็มีข้างล่างก็มาคนก็มี เยอะแยะมากมายก่ายกอง อยู่ที่น้องจะเลือกชม ดีพี่ ลักษณะก็อยู่ตรงนี้
แล้วพรพันไปตามหาคุณข้างในเนี่ย
รออยู่ตรงนี้นะจ๊ะรออยู่ตรงนี้
น้องพรพันธ์
จ้า
ตามหา
เดี๋ยวเราจะนั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็กลับมาหาเรา <laughs>